เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน ตำนานผีในโรงเรียนเทพศิรินทร์ จังหวัดสมุทรปราการ เรื่อง คดีครูผีกระสือสาวจอมหื่นล่อลวงเด็กไปกินไส้ แถมส่งแชทลับยังไงให้รู้ทั่วโลก ครั้นดวงเดือนเลื่อนลิ่วลอยค่อยคล้อยเคลื่อน สมสีตางจืดจางเจือนละเลือนแสง ประจำเมืองรุ่งเรืองฤทธิ์อ่อนโรยแรง พกายพฤกษ์ประกายแกร่งแสงแสงจันทร์ วายุวักกวักอากาศปัดปาดผิว กระเด้าลมกระจิจิ๋วตื่นจากฝัน ล้านปักสีแสนปักษานานาพันธุ์ กระพือปีกลมรำพันลอยรำเพย มยุเรศเสด็จสู่ซุ้มบวงสรวง ท่องพระเวทเดชทั้งปวงจงเปิดเผย มนโมรีอย่าให้ข้าเป็นเฉลย ขอให้ข้าจงล่วงเลยเย้ยภัยพาน พระยายุงเมารีมาดคราจากทุกข์ รอดในพรานที่รานรุกปาฏิหาริย์ ก่อนหากินบินระร่อนยากการยะงาน ยกตะวันเป็นประธานสมานกาย เป็นตำนานการบูชาพระอาทิตย์ ทินกรร้อนแรงฤทธิเดชาฉาย สกุณาหาอาหารสุขสบาย 12 ปีกำบังกายไร้เวทมนต์ ส่วนพระครุฑฉุดฉวยโฉมประโลมสาว แก้วกากีกลุ่นกลิ่นคาวคลุ้งเวหน รักลับเร้นเล่นปักสีสัปปดน เสื่อมสิ้นศีลบาปดานดนเกลือกกลกาม นกดุว่าขนเงาเงาปากเทาเขียว ตาแดงแดงกรงเล็บเรียวเหมือนเคียวหนาม ส่งเสียงเซ็งตะเบงนี่ปักสีซาม ชอบวางไข่ไม่ไต่ถามเจ้าของรัง ฆาตกรแต่อ้อนออกหลอกให้รัก แม่ดุว่าวร้ายกว่ายักษ์ร้ายกว่าสาง ไม่เลี้ยงลูกไม่ผูกพันรักเจือจาง รังคนอื่นไปไข่ข้างวางลงไป เอาตีนเสือกไข่เกลือกกลิ้งทิ้งเบื้องล่าง ยามแม่กาบินออกห่างบินลับหาย แม่ดุว่าวก็กระหยิ่มไร้ยางอาย เขี่ยไข่กาแล้ววางใหม่ไข่ของตน ปกไออุ่นคุณแม่กาทำหน้าที่ แม่ดุว่าวนั่งเป่าปี่ไม่มีสน กาก็รักกาก็หลงไข่ปะปน กระเทาะเปลือกก่อนทุกคนแล้วดูแคลน หากมีไข่ในรวงรังพังแน่ๆ ลูกดุว่าวไม่เชือนแชไม่แห่แหน นรกส่งสวรรค์สาปพระเจ้าแบน เตะคนอื่นแล้วอยู่แทนแสนสบาย ท้องอย่างเดียวเสียวสนุกแล้วลุกหนี ไข่แล้วทิ้งอิงปักสีณสหาย ธรรมชาติการหลอกลวงเหมือนเสี่ยงทาย รอวันดีหรือคืนร้ายย้ายเข้าเรือน ลูกดุว่าวอาจโดนเหมาเรียกกาว่าว ทั้งที่จริงคนละเผ่าแค่ดูเหมือน ทวิชาติฉลาดเล่อยากจะเตือน ไข่แม่กาตกลงเกลื่อนสะเทือนดิน เสียเวลาหาอาหารทำงานหนัก เสียเวลามอบความรักเสียทรัพย์สิน ลูกดุว่าวพอปีกกล้าก็โบยบิน ผสมพันธุ์ไม่จบสิ้นเป็นวงจร ณ ปราสาทราชครุฑมีดุว่าว เห็นกากีโฉมเฉลาเฝ้าสังหรณ์ ลูกสาวใครใหญ่คบครุฑปีกงอนงอน หรือว่าผัวพนันบอลแล้วร้อนเงิน หรือกัญญาชอบสามีที่มีหาง หรือแฟชั่นอยากแตกต่างอยากเหาะเหิน หรือมนุษย์เข็ดขยาดบาดดำเนิน อยากจะฟินบินเพลินเพลินสะเทินลม ศรีสุบรรณยันกายตรงลงจากต่าง ลักพาตัวสาวสะพรั่งมาเสพสม เพียงศพพักติดสลักรักโง่งม ขโมยสาวเจ้าตาคมมาชมเชย ฮอร์โมนนกมีผันผกมีตกดิ่ง มีพุ่งพวยไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉย เอสโตรเจนหากแดกมากเป็นกระเทย จะสาวแตกเต้างอกเงยเผยเนื้อนูน ครุฑที่ช่อฮอร์โมนรวนปั่นป่วนจิต แอบลักกินแบบสิ้นคิดจิตเสียศูนย์ ผลสุดท้ายได้บทเรียนทวีคูณ แก้วกากีอกนูนนูนนอนนอกใจ เงินก็ให้ได้ทั้งรถได้ทั้งบ้าน พาท่องเที่ยวไปทุกย่านเหนือจรดใต้ กลับซ่อนชู้อยู่ใต้เตียงกำบังกาย ซุกคนทันซ่อนเอาไว้ใช้สำรอง ยามทิวาดาราเดือนเกลื่อนกล่นฟ้า นางกากีร่ายลีลารักสนอง พอครุฑาออกจากวังกำแพงทอง กลับเริงร่าผัวเบอร์สองฉลองกาม เป็นเรื่องราวเผ่าปักษาทวิชาติ หนึ่งยุงทองเฉลียวฉลาดเจนสนาม ผิดกับพรานเพราะหลงเสียงหลงนางงาม ลืมสวดมนต์คราวเคราะห์หามยามพบภัย ส่วนเวนไตรในไพรพฤกษ์หิมพานต์ แบกกากีเหาะทะยานละลิ้วหาย ถึงสิมพลีมีคนทันจำแลงกาย แอบเป็นชู้เช้ายันสายหลายสามี นางวันทองผัวแค่สองต้องหัวขาด แต่กากีซัดบวงบาดกวาดทุกที่ ผัวสามหน่อคนและครุฑไม่พอดี คบคนทันเจ็ดราตรีวนกันไป ส่วนดุว่าวใช่นกเขาใช่นกแก้ว ก็โหดหิมเหี้ยมผิดแนวหน้าใจหาย อันหญิงเลวแลชายโฉดกลแยบคาย มีทุกยุคทุกสมัยทุกเผ่าพันธุ์ แม้เด็กๆตัวเล็กๆเกกมะเร็ก ลูกดุหวาวอยากเป็นเอกเลยเสกสรร ผลักไข่กาฆ่าลูกกาเอาหลังดัน ทำลายสิ้นนกซาตานมอบความตาย กลอนตอนนี้ชี้ให้เห็นภัยเพศหญิง ในชาดกมีการติงทางฉิบหายไว้สอนพระมาตุคามอันตรายต้องหลีกเลี่ยงหากหลบได้ไกลกังวลขอยกข่าวเอามาเล่าแค่หนึ่งเรื่องคุณครูสาวเฉาทั้งเมืองโกลาหล โยธวาทิตท้องติดกันครูหรือโจร ล่นสวาทก็เลยโดนโพลธนา โดนตักเตือนเบือนหน้าหนีอีห่านสาวจ้างมาสอนเสือกซอกกราวอีใจหมา ร่านระยับขอจับตูดจำนันจาเด็กม.4 เด็กม.5 ระอาใจ โดนแฉแหลกแหกประตูรู้ทั่วโลกเป็นแม่พิมพ์สกปรกบ้านอยู่ไหน ใครสั่งสอนพ่อหรือแม่หรือว่าควายไม่มีมูลหมาที่ไหนให้ราคาข่าวแว่วว่าชอบเปิดขาชอบล่าแต้มเด็กกี่คนมาร่วมแจมครูออกล่าอีวันทองยังสลดยังระอาอีกากียังอยากด่าปาดอกทองแทนที่มึงจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานจบม.6 สอบให้ผ่านอย่ามัวหมองแรดกระสู้สู่สิงร่างตีตราจองไล่ออกไปกลัวแม่งท้องคาโรงเรียนไอ้เด็กชายควายเรียกแม่แพ้ครูสาวเห็นใจอยู่คงนอนหนาวนอนปวดเสียนข่าวกระจายทุกเว็บไซต์อยากอาเจียนเป็นตัวอย่างสุดแสนเพี้ยนก่อนสิ้นปี ครูผู้หญิงต้องเย่อหยิ่งนิ่งให้ได้แยกแยะเป็นให้เด็กว่าอย่าผิดผี เขาจ้างมาสอนหนังสือใช่สอนฟรีอยากเปิดชื่อครูแบบนี้จี้ลงไป ย้ายโรงเรียนแล้วยังแรดไปแปดเปื้อนหากมีชื่อออกมาเตือนอาจแก้ไข ซ่อนสกุลอย่างน้อยๆได้เตือนภัยว่านางนี้มีความใคร่ในกมลพ่อและแม่ผู้ปกครองต้องได้รู้ครูหักหลังเป็นศัตรูแสนสับสนมาบัดนี้ปิดหน้าครูกำบังตน ให้โอกาสอีหน้าทนได้เป็นครูสมุทรปราการหาไม่ยากกูขอบอกเรื่องแค่นี้แสนกระจอกครูเล่นจู สืบไม่ยากจ้างนักสืบเอามาดูเจอแน่นอนใครอยากรู้ทำเอาเอง หากเคสนี้สลับเพศเป็นครูชายครูคนนั้นเตรียมวอดวายได้ร้องเอ๋งมันมีนะทำเด็กท้องเดินตัวเกรงมาโรงเรียนท้องบวมเป่งตาลอยลอยจบไปก่อนกลอนตอนนี้มีเรื่องนกเรื่องครูสาวสกปรกเลวไม่น้อยเทพศิรินทร์ชื่อโรงเรียนใช่หลักลอยสมุทรปราการครูเลี้ยงต้อยถอยของจริง เด็กผู้ชายได้เมียแก่ก็คราวนี้เป็นอาจารย์แต่ใจผีกระสือสิง นกยูงทองต้องบ่วงพรานยังติติง ว่าหลงเล่ห์ในเพศหญิงดิ่งมนต์ดำ พระยาครุฑยังถอยห่างนางสามผัว นกดุเหว่าที่ว่าชั่วบอกไม่ขำ มึงกินเด็กอีครูแก่อีสร้างกรรม คนหรือห่านสอนภาคค่ำให้นักเรียน สอนยันรุ่งนะอีแก่อีผลบวบ เด็ก16โดนแม่งรวบเอาไปเฆี่ยน กลอนตอนนี้ไว้สอนชายในวัยเรียน วัยทำงานวัยเกษียณพึงระวัง ยกเว้นแค่พวกแมงดาค้ากะหรี่ ศีลเท่ากันเอามาขี่เอามานั่ง โสเพณียวนยั่วชายเพื่อสตางค์ ยังดีกว่าครูสังคังคลั่งนักเรียน โดนไล่ออกโดนภาคทันอีร่านแรด หากมีลูกกำเผาแผดจนราบเหี้ยน เขามีพ่อเขามีแม่เขามาเรียน ครูนรกเสือกตีเนียนเขียนข้อความ เกิดแชทลับที่คนรู้กันทั่วโลก อีครูสาวจอมโกหกอีซุ่มซ่าม เหนือท้องฟ้ายังมีฟ้ามีคนตาม แฉหมดเปลือกเรื่องต่ำซามใต้สะดือ จบตอน ตำนานผีในโรงเรียนเทพศิรินทร์ จังหวัดสมุทรปราการ เรื่อง คดีครูผีกระสือสาวจอมหื่นล่อลวงเด็กไปกินไส้ แถมส่งแชทลับยังไงให้รู้ทั่วโลก
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี